สวัสดีครับ เดือนนี้ในอดีตมีเรื่องเล่ามากมาย หนึ่งในหลายเรื่องที่นางช่อตามหา ก็เรื่องใครฆ่าเสแดง ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ก็จะครบรอบ สิบ ปีการตายของเสแดง เสแดงหรือพลตรีขัตติยะสวัสดิผล คนคนนี้ทุกคนที่สนใจการเมือง โดยเฉพาะการเมืองข้างถนน ย่อมจะไม่มีใครไม่รู้จักเสแดง เสแดงในมุมมองของลุง เสแดงคือนายทหารที่มีอัธยาศัยใจคอดี จริงจังน่าคบหา นั่นคือมุมมองส่วนตัวที่เจอ และทุกครั้งที่เจอไม่ว่าจะบนเวทีแบบไหน เสแดงจะแต่งชุดเครื่องแบบทหารทุกครั้ง อย่าลืมนะครับว่า นายทหารฝีปากกล้าคนนี้ มีดีกรีถึงระดับด็อกเตอร์นะครับ และจบปริญญาหลายสาขา นับว่าเป็นทหารที่บ้าการเรียนอยู่ไม่น้อย ทั้งๆที่ตนเองอยู่ในสายการรบมาแท้ๆ แต่กลับชอบศึกษาหาความรู้ การเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องการรบจึงอยู่ในสมองของเขาตลอดเวลา โดยเฉพาะการรบด้วยการแฝงตัว สายลับอะไรพวกนี้เขาจะชอบ นั่นคือสิ่งที่นักรบท่านนี้ชอบและชอบที่จะเล่า ในเมื่อเขาผ่านทั้งชายแดนภาคใต้ ทั้งภาคตะวันออก เขาจึงมีเรื่องเล่ามากมาย ในทางการเมือง แรกเริ่มเดิมทีเขาก็วิจารณ์ทักษิณชินวัตร เขาวิจารณ์ทักษิณมากมาย ทั้งๆที่เป็นรุ่นน้องทักษิณในโรงเรียนเตรียมทหารเพียงปีเดียว เสแดงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตรในสมัยที่พันธมิตรเคลื่อนไหว แต่ไม่รู้ว่าเหตุผลคนใดที่อยู่ๆเสแดงก็ไปโผล่ให้การสนับสนุนทักษิณชินวัตร และประกาศตนปกป้องกลุ่มนปช ไปจัดตั้งกลุ่มติดอาวุธที่เรียกขานกันว่านักรบพระเจ้าตาก โดยแสดงเป็นผู้ฝึกสอนให้ใช้อาวุธ สมัยการประท้วงของพันธมิตร มันมีระเบิดลงเวทีพันธมิตรนับครั้งไม่ถ้วน ผู้คนต่างสงสัยว่าเป็นฝีมือของเสแดง แต่ลุงก็ไม่ปักใจเชื่อเช่นนั้น อย่าลืมนะครับว่าเสแดงคือทหารม้า ทหารที่ผ่านการรบมามากพอสมควร ยิ่งเรียนมาทางการใช้อาวุธหนัก รู้หลักการคำนวณวิถีมาเป็นอย่างดี ในความเป็นจริง เวทีของพันธมิตร ใครๆก็สามารถเข้าไปถึงได้ การเข้าไปถึงมันก็หมายถึงการไปมาร์กจุดพิกัด มันก็ทำได้ง่ายๆ หากต้องการทำลายเวทีหรือผู้คนบนเวที มันง่ายมากสำหรับเสแดง แต่ไม่เคยปรากฏ ไม่เคยปรากฏแม้แต่ครั้งเดียวว่าเวทีถูกถล่ม ที่สำคัญ ที่สำคัญต้องไม่ลืมว่าคนเสื้อแดงนั้นมีหลายสายมาก แต่ละสายต่างก็ขึ้นตรงกับทักษิณ ไม่มีใครเหนือใครไม่มีใครด้อยกว่าใคร ทุกสายต้องขึ้นอยู่กับการสั่งการบังคับบัญชาจากทักษิณ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ต้องผ่านทักษิณ การตายของเสธแดง จึงแฝงไว้ด้วยปริศนามากมาย และด้วยที่เสแดงก่อศัตรูไว้มากมาย จึงหนีไม่พ้น หนีไม่พ้นที่ จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา และบางพวกก็อาศัยการตายของเสแดงมาหาประโยชน์ใส่ตนเองก็มี ทางรัฐบาล ทางการนั้นหรือ ปฏิเสธแล้วก็แล้วกันไปไม่พูดถึงมันอีก กลับกัน กลับกันบางกลุ่มตอนเสแดงอยู่ก็ขู่จะฆ่าจะแกล้งกัน พอตายกลับมาเห็นอกเห็นใจ คนพวกนี้ คนพวกนี้ลุงว่ามันคุ้นๆนะ เสแดงมีศัตรูที่ไหนบ้าง ทหารและทางการหรือรัฐบาล ฝ่ายทหารย่อมจะรู้ย่อมจะทราบดีว่ากองกำลังคนชุดดำนั้นไม่ใช่กลุ่มนักรบพระเจ้าตาก แต่มันยังมีทหารตำรวจอีกหลายกลุ่ม ที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มเสื้อแดง ทางการไม่น่าจะสรุป ไม่น่าจะสรุปว่าเสแดงคือบุคคลอันตรายที่จะต้องกำจัด เสแดงมีความขัดแย้งกับสองตำรวจใหญ่ นั่นก็คือพลเอกสรร สรุตานนท์กับพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท แต่เมื่อดูน้ำหนักก็ไม่น่าจะมีน้ำหนักเพียงพอ เพราะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน และเสแดงก็ไม่มีทีท่าว่าจะคุกคามท่านเหล่านั้น จึงตัดไปได้ หากให้ลุงให้น้ำหนักลุงทิ้งน้ำหนักไปที่การเคลื่อนไหวทางการเมือง ย่อมไม่ใช่กลุ่มพันธมิตรแน่นอน เพราะกลุ่มพันธมิตรแทบจะหมดสภาพ ไปโดยสิ้นเชิงแล้วในตอนนั้น มันก็เหลือแต่กลุ่มเสื้อแดงด้วยกันเอง ต้องไม่ลืมนะครับว่า เวทีนปช มีผู้คนเข้าร่วม ลดลงร่อยหรอลงทุกวันทุกวัน ในเดือนมีนาคม ในตอนกลางวันแทบจะไม่มีคนเสื้อแดงเลย ออกมานั่งหน้าเวทีก็เฉพาะตอนที่แกนนำขึ้นเวทีเท่านั้น จนหลายฝ่ายวิเคราะห์กันว่าอีกไม่นานคนเสื้อแดงก็จะกลับบ้านกันหมดแล้ว มันจึงเป็นที่มาเป็นที่มาที่เสแดงกล่าวหาแกนนำปชว่าล้มเหลว สู้ไปก็แพ้ เพราะโง่ไม่รู้เท่าทันนายกอภิสิทธิ์ เสแดงจึงเสนอให้เปลี่ยนตัวแกนนำนปช โดยเสแดงต้องการให้อริสมันขึ้นเป็นผู้นำแทน ซึ่งตรงกับสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ กลุ่มแดงสยาม เราจึงเห็นได้ว่าแดงนั้นมีหลายกลุ่ม บางกลุ่มบางพวกก็ขัดแย้งกันรุนแรง ตามล่าตามฆ่ากัน อย่างที่เราทราบกันดี เมื่อเสแดง และสุรชัยจุดชนวนความขัดแย้ง ก็ร้อนถึงแกนนำนปช ในระดับแถวสี่แถวห้า ถึงกับขู่อาฆาตมาตร้ายเอาชีวิตกันเลยก็มี วีระมุสิกพงศ์แกนนำประกาศตัดญาติกับเสแดงและกลุ่มแดงสยามของสุรชัยด้วยประกาศ ชัดเจนบนเวทีว่าบุคคลทั้งสองไม่ใช่เพื่อนเราอีกต่อไป ไม่ใช่นปช และเราไม่อาจให้คนทั้งสองเคลื่อนไหวในนามนปชได้อีก อย่าได้เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันอีกต่อไป นั่นคือชัดเจนจากปากของวีระมุสิกพงศ์ ส่วนณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิกลับแบ่งรับแบ่งสู้ ด้วยบอกว่าการกำหนดยุทธวิธีชุมนุมยืดเยื้อจนกว่าจะประสบชัยชนะ ความหมายมันก็คือเราไม่ได้ประกาศไม่ชนะแล้วเราจะไม่เลิกรา นั่นคือการประกาศยอมแพ้ประกาศ ยอมรับสัญญาณของเสแดง และกลุ่มแดงสยาม ส่วนจตุพร จตุพรก็ใส่ชุดใหญ่และรุนแรงว่า ผมอยาก ขอให้ มันหยาบมากนะ จตุพรบอกว่า ผมอยากให้คนปากหมาพวกนี้เลิกพูดกวน วงเล็บเท้าได้แล้วว่า ไอ้พลตรีขัตติยะ ขอให้เลิกกวน วงเล็บเท้า เก็บปากเอาไว้ เพราะคนแสดงยืนยันว่าจะใช้สันติวิธี ไม่มีนักรบจริงที่ไหนเดินไปให้ถูกจับที่กองปราบ คนที่เดินไปให้ถูกจับเขาเรียกว่าพวกกระจอก และยังไล่ยาวไปที่สุรชัยกลุ่มแดงสยามอีก นั่นคือการพูดบนเวทีในค่ำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมหลังจากตะเวนไปเทเลือดมาทั้งวัน และทักษิณทวิต ตอนห้าโมงเย็นว่า เทเลือดแล้วรัฐบาลยังด้านหน้าไม่ยอมลาออก ต่อไปจะเทอะไรดีครับ เรื่องการเทเลือด ผมเป็นคนแนะนำแกนนำเสื้อแดงเอง แต่ผมไม่ได้สั่งให้ทำนะครับ แค่ชี้แนะแนวทาง และพวกเขาก็ทำได้สมใจผมมาก นั่นคือทักษิณ ทั้งยังตอบคำถามว่า ส่วนที่ว่าผู้ชุมนุมน้อยลงนั้น เพราะ ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่กลับไปทำงานพอเลิกงานก็จะมาครบล้านอีก สอง ส่วนนี้ ทักษิณกำลังบอกอะไร นั่นแสดงว่าทักษิณยอมรับแกนนำนปช คนเดิมอยู่ต่อไป นั่นคือการส่งสัญญาณ ก็อย่างที่ลุงบอกไปแล้วว่า ให้ดูที่หัว ว่ามันไปทางไหนหัวไปทางไหนหางมันก็ไปทางนั้น ทุกอย่างของคนเสื้อแดงทุกรายละเอียดล้วนเป็นไปตามการกำหนดของทักษิณ ลุงมาเพลินเพลินจนเกิดลืมไปว่าใครทำเสแดง บอกเลยว่าในช่วงต้นๆช่วงต้นๆเดือนมีนาคมนั้น คนเสื้อแดงร่อยหรอมาก แม้แต่ทักษิณก็ยอมรับ มันถึงมีการเสนอแนวทางวิธีการต่างๆมากมายในตอนนั้น และลุงก็เคยเขียนเรื่องเช่นนี้เหมือนกัน บางคนเสนอว่าฝ่ายเราต้องตายเยอะๆจึงจะชนะ บางคนบอกว่าถึงเวลาที่จะต้องเสียสละแกนนำบางคน เพื่อเรียกคนเสื้อแดงกลับมาและฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ลุงมองว่า คงเป็นจตุพรหรือไม่ก็คงเป็นณัฐวุฒิ ลุงก็ไม่คิดนะว่าเสแดงจะอยู่ในโผจะอยู่ในเป้าหมาย หรือว่านี่คือนัดเดียวได้นกหลายตัว เพราะอย่างน้อย ก็มีแกนนำสองคน แกนนำสองคนเคยสงสัยเสแดงมานานแล้ว โดยนาย จตุพรพูดตอนหนึ่งว่า ตนเอะใจกรณีของพลตรีขัตติยะมานานแล้วเพียงแต่ไม่พูด ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ไปกองปราบแล้วเอาเคทองกับอาวุธไปแล้ว ไม่มีใครก็ทำกัน ดังนั้น การที่พลตรีขัตติยะเอาชื่อคนเสื้อแดงไปเคลื่อนไหว แล้วมาไล่สัมภาษณ์โจมตีคนเสื้อแดงด้วยกัน เหมือนคนใส่เสื้อลายพราง แล้วแอบมาตีท้ายครัว เรื่องนี้ ตนรับไม่ได้ อยากถามว่าพลตรีขัตติยะรับงานจากใครมา เห็นไหมครับ ขัดแย้งกันถึงเพียงนี้ทำไมเสแดงยังไปปกป้องคนเหล่านั้นอยู่อีกในวันนั้น หรือว่า หรือว่าต้องทำตามคำสั่งทักษิณ แต่เมื่อดูประวัติการทำงานของเสแดง เสแดงไม่มีความอดทนถึงขนาดนั้น แต่เมื่อดูหลังเกิดกรณีความขัดแย้ง ก็มีข้อสงสัยว่าทำไมทักษิณจึงทวิตเตอร์เรื่องเทเลือด บอกว่าตนเองแนะนำให้แกนนำไปใช้ และตนเองพอใจมากในการเทเลือด แล้วยังสำทับอีกว่า มันเป็นหน้าเสื้อแดงต้องกลับไปทำงาน รออีกไม่นานคนเสื้อแดงก็กลับมาล้านเหมือนเดิม นั่นคือ นั่นคือการส่งสัญญาณว่าทักษิณเลือกแกนนำนปช คนปัจจุบัน ไม่เอาเสแดงอย่างชัดเจน เพราะไม่พูดถึงข้อเรียกร้องข้อเสนอของเสแดงและกลุ่มแดงสยามเลย หรือว่าเรื่องนี้ทักษิณจะรู้ดีที่สุด แต่ไม่รู้ว่าจะระแวงดังที่จตุพรระแวงหรือไม่ ก็ต้องย้อนไปดูว่า เสแดงขัดแย้งรุนแรงกับใคร ท้าทายกันว่าอย่างไรบ้าง หาไม่ยากหรอก ไม่เพียงแต่จตุพรสงสัย ตรงนี้ลุงก็สงสัย และมีหลายคนสงสัย เพราะหลายคนที่รู้จักเสแดง เขาต่างเชื่อกันว่าถึงอย่างไรเสแดงก็ยังคงมั่นคงในสถาบัน และเสแดงเป็นคนรักเครื่องแบบทหารมาก อาจจะมีหลุดอาจจะมีเป๋อาจจะมีเซในบางบทบางตอนที่กลอนมันพาไป ไปพาดพิงถึงตรงนั้นพาดพิงถึงตรงนี้บ้างนิดหน่อย สำหรับลุง ลุงว่าไม่ว่าจะอย่างไรเสแดงคงไม่เอาด้วยกับคนบางพวกบางกลุ่มแน่นอน การตายของเสแดงจึงยังคงเป็นปริศนาอยู่ต่อไป สวัสดีครับ